สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็มาส่งสินค้าทางไปรษณีย์นะครับนี่ครับ เก็บเงินปลายทางครับผม ก็จะมีเครื่องหยอดข้าวนะครับ เครื่องหยอดข้าวด้วยกัน3เครื่องนะครับ นี่เป็นรถไถนั่งขับนะครับนี่รถไถนั่งขับ จานเป็นแบบจานใหญ่นะครับ จานขนาด15 นิ้วนะครับ นี่ครับ เป็นแบบลูกปืนนะครับ รุ่นนี้ แบบลูกปืน มีเข้ามาไม่เยอะนะครับ ขนาดใหญ่นะครับ ถังข้าวถังใหญ่นะครับ ถังละ20 กิโลนะครับ ใส่ได้นะครับ2ถังก็40 กิโล รุ่นนี้เป็นเครื่องหยอดข้าว4แถวนะครับ ใส่รถไถนาเดินตาม ขากระทู้ครับผม ขายดีนะครับรุ่นนี้ขายดีมากครับ นี่ถังข้าว ใส่ถังละ5 กิโลนะครับ2ถังก็10 กิโลครับ ครับก็มีเครื่องหยอดข้าว ตาเงานะครับ ตาเงาด้านในครับ นี่ ส่งเครื่องMagnumนะครับ ทั้งหมด4เครื่องนะครับ ทั่วประเทศนะครับผม เก็บเงินปลายทาง ถ้าสนใจก็สามารถสอบถามหรือสั่งจองได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 062-7545665 081-120-6955 ครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณครับ